ตอนนี้เราเจอสิ่งมีชีวิต ที่ชื่อว่า แมว มัน เห็นอะไรบางอย่าง เอ้ยโอ้ย ไอ้แมวไอ้แมวนี่มัน นี่ไม่รู้ นะฮะโอ้ย แม่ เอาซึ่งแบบเกือบเป็นแผลเลย มันเห็นสิ่ง โอ้ย โอ้ผมฝึกยิมนาสติกโอลิมปิกอะ you know โอเคฮะ เฮ้ย คุณดูนะถ้าเกิดว่าผมกางขาอย่างเงี้ยนะ มันจะวิ่งพุ่งเข้ามาหาเลยอย่างกับเสือ คุณดูมันคุณดูมันคุณดูมันดูมัน ดูมัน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  ชิว เห็นไหมผมจะ moonwalk จะแกว่งขาอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยแกว่งขาอย่างเงี้ย คุณดูสายตามัน ชิวยืบ ยืบ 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 ผมจะทำการ jump scare ใส่มันนะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรเพื่อน มีอะไรจ๊ะ เจ้าแมวตัวน้อย มันเห็นขาผม ดูมันแล้วกันนะ ดูเลยนะ <laughs> ดูนะ หูมันตั้งเลยอะ มาพุ่งมาแล้วมันจะพุ่งมาแล้วมันพุ่งมาแล้วมันจะมา มันกำลังจะพุ่งมาแล้ว หางกระดิกด้วยดูดิ <laughs> เรียกร้องความสนใจให้มันนะ มันจะพร้อมบวกบวกเสมอนะยิบ ยิบ ดูนะว่ามันกระโดดน่ากลัวมากผมยกขาอย่างงี้ใช่ไหม ผ่านหัวมัน คือมันจะกระโดดสูงกว่าดูดิ เนี่ยเฮ้ยกระโดดสิเฮ้ยโอ้ยไม่ใช่กัดแมวป่า โดดโดด อืม <laughs> ไหนมาหา มาหาหน่อยมาหาหน่อย มาหาหน่อยมาหาหน่อยเพื่อนมาหาหน่อยเพื่อน มาหาหน่อยมาหาหน่อย มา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  มาหาหน่อยมาหาหน่อย มาหาหน่อยเพื่อน เอ้ย ไม่มีอะไรนะฮะก็แค่อัดเล่นๆเฉยๆเล่นกับแมวนะฮะ